เกษตรร่ำรวยสนับสนุนโดย ยาหม่องเขียวตราโพดาว สาหร่ายสไปรูลิน่าเกลียวเงิน เครื่องดื่มคอมมานโด ปวดเมื่อยปวดเรื้อรังรับประทานยาแคปซูลสมุนไพรธรรมชาติตราบ้านหมอละออง
ตอนนี้เรามาพูดมาคุยเกี่ยวกับปัญหากันบ้าง มันต้องมีปัญหาแน่นอน
มีครับ
เริ่มต้นที่เราจะปลูกจะชำเนี่ยปัญหาทางดินนี่มันเกิดขึ้นเราจะแก้ไขยังไงครับมันมัน
ไม่เป็นไรถ้าปลูกไปพอมันพอมันเป็นแล้วก็ให้มันเป็นก่อนแล้วก็ค่อยรักษาไปเรื่อย
อ่ะ โอ้มันมันดินนี่เราต้องใช้ดินแบบดินแฉะนี่มันมีผลผลต่อไหม
ๆไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ครับ
อ๋อ
ส่วนใหญ่ที่กล้ามันไม่เติบโตหรือมันมีผลเสียมันมันเป็นเกิดปัญหาอะไรบ้างครับ
มันมีพวกเพลี้ยลง
โอ้เพี้ยลงฮะ
อ่า
โอ้เพี้ยเพี้ย
เนี่ยเพลี้ยลงหนอนลง
เพี้ยมันมาจับอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
เนี่ยดอกจะแบบนี้
โอ้ถ้าเพี้ยลงอย่างนี้เราเราเด็ดออกเลย
เออไม่ได้ชุดฉีดยาแล้วมันก็น่าหายไปเนี่ย
นะครับ อ๋อฉีดยาลุงต้องฉีดยาเป็นประจำเลยทีเดียวนะครับลุงนะ
เนี่ย อาทิตย์อาทิตย์เราเที่ยว
อาทิตย์ละเที่ยวนะครับโอ้โหถือว่ารายจ่ายนี่ก็ทางด้านผลิต
เถอะ อ่า อ่า
ก็มากมายเหมือนกันนะฮะ
มาครับถ้าช่วงลงถ้ามันลงเยอะๆ
อืม อืมอืม
ต้องอาทิตย์ทีสองเที่ยว
ครับ อันตรายบางทีถ้าเราไม่ป้องกันปั๊บนี่ถือว่าถ้ามัน
อ่า ว่า
มันมัน
มันก็จะกินดอกน้ำน้ำเลี้ยงแห้งมันจะเป็นแบบนี้แห้งหมดดอกแห้ง
อืม อืมมันก็แห้งหมดไม่เป็นผลผลิตเลย
แห้ง อ่า
นะครับนอกจากจะมีเพลี้ยนะครับลงเกาะกินอะไรต่างๆยังมีปัญหาอะไรอีกไหมครับลุง
ก็ บางช่วงก็เป็นหนอนหนอนลง
หนอนหนอนอะไรครับที่มันมันเป็นศัตรูหนอนชอนเหรอฮะ
หนอนชอน อ๋อหนอนชอนตัวเล็กๆหนอนตัวเล็ก
โอ้ ตัวเล็กๆมันจะมาชอนตามกิ่งตามใบหรือว่าตามดอกเลยเฉพาะเลยดอกเลย
อ่า ตามดอกเลยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะลงเนี่ย้เนี่ย
โอ ครับโอ้โห
แต่นั้นนั่นเนี่ยมันจะ
อย่างนี้ หนอนชอนเลย
เออช่อนในช่อนในเนี่ย
อ๋อชอนไหนมันเลยแห้งเลย
แห้ง กินข้างในแล้วแห้ง
โอ้ อันนี้เราต้องใช้ยา ปราบศัตรูพืชเหมือนกัน
ฮะ
ใช้สารเคมีหรือว่าชีวภาพฮะ
สารเขามีสารเคมีอ่ะ
อ๋อเหรอฮะ
เพราะชีวภาพมามันก็อยู่
โอ้ไม่ใครอยู่เอาสารเคมีเลยกำจัดตัวนี้เลย
อ่า อ่า อ่า
นะครับโอ้โหนอกจากหนอนชอนใบแล้วมีอะไรอีกครับศัตรูของมัน
เพี้ยเพี้ย
เพลี้ยด้วย
นะเพี้ยจะเกาะตามใต้ใบนะ
อ๋อเพลี้ยจะเกาะตามใบตามใบแต่เราก็ดูแล
นะ นะ
ฉีดอยู่ตลอดเวลามันมีอายุไขของมันไหมลุงว่าหลังจากนั้นเราต้องรื้อต้องโละทิ้งแล้วปลูกใหม่เนี่ยมีไหม
มันถ้าไม่ตายก็ไม่ต้องรื้อนะ
เหรอ
อ่า
เราก็ต้องดูดูอีกทีว่าต้นมัน
เมื่อ อ่า
ยังใช้ได้ต้นมันยังแตกหน่อแตกใบขึ้นมาเรื่อยๆ
อ่า น่า ใช้ได้อย่างเงี้ยไม่เป็นไร
เออ แล้วไร่ของคุณลุงนี้ที่ทำมานี่เป็นเวลากี่ปีแล้วนะฮะ
สามปีนะย่างเข้าสิบปี
สามปีนี้ คือว่าขอโทษครับโละทิ้งไปกี่ครั้งหรือว่าไม่ต้องเลย
ยังไม่โดเลย
สามปีแล้ว
ยังไม่โด
แม่ท่านผู้ชมที่เคารพนี่คือสามปี ผลิตผลออกมาแบบนี้ขายได้เรื่อยๆนะครับ
อ่า
อย่างที่บอกแล้วขายเป็นลิตรใช่ไหมฮะ
อ่า
ขายเป็นลิตรเอ่อหน้าไหนในช่วงไหนที่ขายดีที่สุดครับ
ช่วงหนาวนี่ครับ
หน้าหนาวนี่นะฮะ
เนี่ยช่วงหนาวตอนนี้
โอ
จะแพงหน่อย
้ เขาจะมารับถึงที่สวนหรือว่าเราไป
มา มาถึงหน้าบ้านเลย
ก็หมายถึงว่ามีรถมาเลย
รถมารับเลย
พ่อค้าคนกลางเลย
คนกลาง
อะไรประมาณนั้นเป็นครับรายได้ที่คุณลุงนะครับอยู่ในขณะนี้พอไปได้ไหมครับลุง
อ่า ก็พอไปได้นะ
อืมอืมอืม
ถ้าช่วงแพงๆก็อาทิตย์ก็ทีก็สองหมื่นกว่า
อืมอืม อืม
ทีก็หมื่นกว่า
โอ้ก็พอไปได้ก็พอไปได้
พอไปได้ แต่ช่วงหนาวมันดอกไม่เยอะแต่มันเก็บราคาแพง
โอ้ ครับผม
อ่า
แล้วคุณลุงครับ คุณลุงมีอะไรที่บอกผ่านไปในรายการของเราผ่านไปทางภาครัฐบ้างครับ เกี่ยวกับด้านปุ๋ยเกี่ยวกับด้านราคามีอะไรจะฝากไปได้ครับ
อ่า อ๋อไอ้ ไอ้ปุ๋ยมันจะแพงไปหน่อย
อ๋อเหรอฮะ
<laughs> อ่า
ต้องการอยากจะลดต้นทุนนิดนึง
ยา เออต้องต้นตัวหน่อยดี
อืม อืมน้ำมันขึ้นแต่ว่าปุ๋ยก็ยังขึ้นอยู่
อ่า อ่า
น้ำมันลดแต่ปุ๋ยไม่ลดอะไรประมาณนั้นนะครับ
ไม่ลด <laughs> อ่า
ถ้าเป็นไปได้จะขอสักอย่างหนึ่งขออะไรครับจากภาครัฐเนี่ยให้ดูมาดูแลให้
ให้ พวกปุ๋ยพวกยาลงหน่อยลงราคาหน่อยเดียวครับนะ
โอ้ครับครับครับ
มันก็อยู่ได้
ก็อยู่ได้นะครับเอาละครับคุณลุงครับยังไงก็ขอให้คุณลุงสู้ต่อไป
อ่า อ่า ก็สู้ไปจน
สู้ต่อไป
จนกว่าสิ้นลม
เพราะเราเป็นชาวไร่ชาวนาชาวสวนเราต้องสู้บางครั้งได้กำไรบางครั้งเสมอทุน
ฮะ อ่าบางครั้งก็ขาดทุน
บางครั้ง ก็ขาดทุนแต่เรามีอาชีพตรงนี้ต้องทำไป
<laughs> อ่า อ่ามันเจ้ากันไป
นะฮะ ต้องทำไปก็ถือว่าเก็บเล็กผสมน้อยไปเพราะฉะนั้นรับรองว่าขอให้คุณลุงได้ผลผลิตที่ดีๆ
อ่า อ่า อ่า
และร่ำรวยเหมือนกับในช่วงของเกษตรร่ำรวยขอบคุณคุณลุงมากครับร่ำรวยนะครับคุณลุ
ขอบคุณครับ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 
งเจ๊ กลับมาช่วงสุดท้ายกับรายการเกษตรบ้านทุ่งกับหนุ่มปัญญาและออสโฟเอฟพิธีกรร่วมของเราครับ
อ่ะ ครับผม นะฮะ ครับผมเชื่อเหลือเกินว่าท่านชมรายการนี้ท่านจะ
ว่า
ได้รู้เอ่อได้รับรู้ข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องเกษตรกรและการทำเกษตร
อ่ะ ครับ ครับ
ท่านจะ รู้
อืม
วิธีการปลูก
อืมปลูก
วิธีการบำรุงรักษาของ
ครับ
พืชผักผลไม้
อืมและปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับเกษตรกรเอาเพลงอะไรเด็ดๆเลยเด็ดๆเลยเด็ดๆเลยเพลงเด็ดๆเลยคู่ซ่าคู่แซ่บเนี่ย
นะฮะ นอกจากรู้เรื่องราวของการเกษตรแล้วยังรู้เรื่องราวของบทเพลงลูกทุ่ง
อ่าอ่า
บริษัทเวสไทยแลนด์ทำอัลบั้มอะไรออกมาบ้าง
อ่า อ่าอ่า
อ่านะฮะ
อ่าอ่าชุดเนี้ย อีกสักเพลง
อีกสักเพลงแล้วกัน
เพลงอะไร
แทงเถอะพี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาเพลงอื่นนี่มั้งมันมันยังไงมันล่อแหลมไม่มาแทงเดี๋ยวพี่เนี่ย
ทำไมอ่ะ อ่ะเห็นไหม
อ่า
นี่ไง
อ่า
การเขาเรียกว่าประกาศชื่อปุ๊บหลายคนหุ้ยสะดุ้งเลย
เออเออสะดุ้งมีดแทงอะแทงเออ
อุ้ยเนื้อหาสาระ ทำไมน่าจะต้องเป็นสองแง่สองง่ามหยาบโลแน่นอน
เออ เออ เออ
ละครมีบทสรุป
อ่า
เหมือนกับบทเพลงเหมือนกันนะต้องฟังให้จบ
ครับ
มันมีบทสรุปของมันนะ
อืมอืมอืม
แทงเถอะพี่
อืม
มันไม่ได้เรื่องเกี่ยวกับ
อืมสองแง่สองงามอย่างที่เราคิดเพราะฉะนั้น
เอ่ออย่างที่เราคิด เหมือนกับคุณปัญญาเนี่ย
ครับผมเห็นไหมฮะ
ดูผ่านเดินผ่านปุ๊บเลยปั๊บ ดูมันแบบไม่หล่ออ่ะ
อ่ะนั่นแน่แต่เออพอ
เออ ต้องย้อนกลับมาดูใหม่จ้องหน้าอย่างนี้นะอ่ะโอเคเลย
ปั๊บ เออ เป็นไงครับพี่ออส
ไม่หล่อจริงๆ
พูดทำไม
ผม
วันพรุ่งนี้เจอกันอีกนะตีห้าถึงตีห้าครึ่งนะ
ยังอยู่กับท่านนะครับนะไม่ได้ไปไหนนะ
แต่วันนี้ไปก่อนครับหนุ่มน้อยไร้รอยติดกับปัญญากตัญญูพร้อมครับ
ออสโฟเอสครับ
โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ
สวัสดีครับแจ๋วเอาก่อนเลยอ๋อยืมก่อนยืมก่อน
ผมของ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 ผม
แทงแทงแทงเถอะพี่
เดี๋ยวสิเดี๋ยวพี่ก็แทง
แทงแทงแทงเถอะพี่
เดี๋ยวสิเดี๋ยวพี่ก็แทง
พี่จ๋ามัวช้าทำไมก้มดูอยู่ได้ไม่แทงสักที
เงียบหน่อยได้ไหมนงยาวอย่าเล่งอย่าเล่าให้พี่แทงสี
แล้วพี่มัวดูอะไร ชักช้ามันไม่ทันใจ
จะแทงได้ไงยังหาเหลี่ยมไม่มี
แทงแทงแทงเถอะพี่
เดี๋ยวสิเดี๋ยวพี่ก็แทง
แทงแทงแทงเถอะพี
จะเล่งทำไม่เนี่ยเดี๋ยวสิเดี๋ยวพี่ก็แทง
พี่จ๋าอย่าช้าเลยเนาะคนเดินเขารอและแทงต่อจากพี่
คนเก่งอย่าเร่งพี่เลยให้อยู่เฉยๆได้ไหมคนดี
แล้วพี่จะรออะไร ชักช้ามันเปลืองค่าไฟ
ก็บอกแล้วไงยังหาเหลี่ยมไม่มี
แทงแทงแทงเถอะพี่
เดี๋ยวสิเดี๋ยวพี่ก็แทง
แทงแทงแทงเถอะพี่
เดี๋ยวสิเดี๋ยวพี่ก็แทง
ดูต่อคงรอไม่ไหวถ้าแทงไม่ได้ก็เลิกแทงเถอะพี่
รอหน่อยได้ไหมการดาก็รู้อยู่ว่าพี่ตาไม่ดี
แล้วพี่จะแทงทำไม รักสนุกก็เชิญสนุกต่อไป
เอาแทงเลยก็ได้เพราะเห็นเหลี่ยมพอดี
ลงลงลงไหมพี่
ลงสิเข้าเหลี่ยมพอดี
เอาลงลงลงไหมพี่
ลงสิเช็ดเหลี่ยมพอดี
อ้าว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 ตกลงจะแทงไหมเนี่ย
แทงดี
อ้าวแทงก็แทงสิก้มดูอยู่ได้
ก็ก้มหาเหลี่ยมอยู่เนี่ย
เออคนอื่นเขารอน่ารำคาญ
โอ้โหใจร้อนจริงๆนี่ เดี๋ยวไม่แทงเลย
แทงแทงแทงเถอะพี่
เดี๋ยวสิเดี๋ยวพี่ก็แทง
แทงแทงแทงเถอะพี่
เดี๋ยวสิเดี๋ยวพี่ก็แทง
ดูต่อคงรอไม่ไหวถ้าแทงไม่ได้ก็เลิกแทงเถอะพี่
รอหน่อยได้ไหมการดาก็รู้อยู่ว่าพี่ตาไม่ดี
แล้วพี่จะแทงทำไม รักสนุกก็เชิญสนุกต่อไป
เอาแท่งเลยก็ได้เพราะเห็นเหลี่ยมพอดี
ลงลงลงไหมพี่
ลงสิเข้าเหลี่ยมพอดี
เอาลงลงลงไหมพี่
ลงสิเช็ดเหลี่ยมพอดี เป็นไงเป็นไงน้อง แม่นไหมเล่า
แมน
ลงไหมเล่า
ลง
โธ่
ว่าแต่ว่าไอ้ที่แกแทงตะกี้ลูกสีอะไร
เอ้าแทงขาวไปกระทบดำไง
ขาวที่ไหนขาวอยู่นี่ไอ้ที่แกแทงน่ะมันสีเหลือง
ฮะสีอะไรนะ
สีเหลืองโอ้ยเล็งกันตาเลหมดแล้ว
อ้าว ฟาวเลยกู
ไปไปไปกลับบ้าน
ง่วงนอน